สวัสดีครับ สวัสดีพบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์ KDS 450 นะครับ ก็เป็น gyro K-bar เป็นระบบ manual นะครับ ก็มาทดสอบเล่นกันนะครับ เป็นรุ่น 3 เซลล์นะ มอเตอร์นี่เป็น ของกาดนะครับ ตัวเล็กๆนะ ก็ได้อยู่ นะครับ ฟังก์ชันก็ ตัวนี้เป็น Idle 3D นะครับ ตัวนี้อันบนช้า DR นะครับ ก็คือการตอบสนอง อันล่างจะทำให้เลี้ยวได้ไวขึ้นเยอะขึ้นนะครับนะฮะพอเราเล่น 3D ก็ต้องกดลงทั้งคู่นะครับเนี่ย นะ ก็ถ้าไม่เล่น 3D ก็เล่นอันบนก็ได้ หรือจะเล่นอันล่างก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็จะไวขึ้นนะ ช้าหรือไวนะครับ DR นะครับ โอเค ตัดคันเร่งก่อนนะครับโห แล้วก็ เสียบปลั๊กที่ฮอนะครับ แล้วก็ รอให้ rotor head ขยับนะครับ โอเค ขยับแล้วเราก็ใส่หน้ากากเข้าไป ใส่ได้ไหมเนาะนี่ ทดสอบบินนะครับผมโหตัดคันเร่งนะครับ <coughs> ไม่มีล็อกตำแหน่ง ไม่มีล็อกความสูงนะครับ ระบบ manual นะครับผม สุดเสียงแล้วก็ค่อยๆเร่งนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ KDS 450 นะครับ ซ้ายทีขวาทีหน้าทีหลังทีนะครับเนี่ยครับ ถ้าอยากเนียนๆก็แตะไว้เลยครับ แล้วก็ประคอง เห็นไหมครับ มันก็จะนิ่ง ไปไหนลูก
หนึ่งแกนสุด แถมโหมด 3D ด้วยด้วยครับ
แถมโหมด 3D ด้วยครับ Idle นะครับผม idle นะครับ
อันนี้แถมโหมดครับ แถมโหมด 3D ด้วย ไปหางนะครับ หนึ่งนะครับธรรมดาที่ไหน ธรรมดาที่ไหนนะ
<laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ปิ้งปลาโชว์ด้วย
แอบซุ่มแอบซุ่ม
แสดงไม่หลับไม่นอนซ้อมซิมแน่ๆเลย มีการบินไทยผ่านด้วยครับ บินสองโชว์ด้วยธรรมดาที่ไหน
เออใช้ได้ไว้ให้ลำนี้
โอ้โหปีเอโชว์ด้วยธรรมดาที่ไหนนะครับ ผ่านโอเค แล้ว แผนโหมด 3D นะครับ ธรรมดาที่ไหน ยอด
ก็ประมาณนี้นะครับผมนะฮะ เรื่องความนิ่งก็ ปกตินะครับ นะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ตัดโฮ นะฮะ โอเคทีนี้ก็ แกะออกมานะครับหน้ากากแล้วก็ดึงปลั๊กที่ฮอออกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับกับงาน เซต นะครับงานเซต แล้วก็เปลี่ยนอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับผมนะฮะ กับเฮลิคอปเตอร์ KDS Innova 450 ลำนี้นะครับผมนะ เป็นงานเซตนะครับโอเค ฝากด้วยนะครับสำหรับพี่ๆค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ กับงานประกอบงานซ่อมงานเซตนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับผม นะติดต่อสอบถามได้นะครับกับสมบูรณ์เพ็งศรีอสิบักช่องนะครับใส่หน้ากากก่อน <laughs> ใส่ไม่เข้าดิ ใส่ตรงไงไม่ได้
เหมือนปีกแบบ พารอตอะ
โอเค อินโนวา ใช่ไหม
แถม 3D
Facebook นะครับชื่อสมบูรณ์เพ็งศรีนะครับ ไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ 0828612081 ขอบคุณทุกท่านที่ใช้บริการสวัสดีครับ บ๊ายบาย